สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษาประจำวันอังคารที่ 30 พฤศจิกายน 2564 คุณผู้ชมอยู่กับดิฉันดารณีโตรื่นค่ะ คุณผู้ชมคะสำหรับเช้าวันนี้นะคะ เราจะเริ่มต้นกันที่สจล.ค่ะ เปิดศูนย์ KMITL interactive Digital Center แห่งแรกในไทยค่ะ หนุนอุตสาหกรรม AR และ VR รองรับยุค Metaverse สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังหรือสจล.ร่วมกับบริษัท Eon Reality ผู้นำเทคโนโลยี AR และ VR จากสหรัฐอเมริกา เปิดศูนย์ KMITL Interactive Digital Center ศูนย์วิจัยและการเรียนรู้ด้านเทคโนโลยีความจริงเสมือนและเสมือนจริง แบบครบวงจรแห่งแรกของไทย โดยมีคุณหญิงกัลยาโสภณพนิชรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการนายแดนเลอเจสกา ประธานคณะกรรมการบริษัท Eon Reality จากสหรัฐอเมริกา รวมไปถึงผู้บริหารจากหน่วยงานพันธมิตรเข้าร่วมงานค่ะ คุณหญิงกัลยาโสภณพนิชรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการได้กล่าวว่า การเรียนรู้ของมนุษย์โดยธรรมชาติแล้ว เกิดจากการมองเห็นภาพเป็น3มิติมาตั้งแต่วัยเด็กแต่จากการเรียนรู้ในห้องเรียนนับตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน จะให้ความสำคัญกับการเรียนรู้ผ่านการอ่านหนังสือที่เป็น2มิติ ดังนั้นเมื่อเทคโนโลยีดิจิทัลได้เข้ามามีบทบาทในการใช้ชีวิตของผู้คนมากยิ่งขึ้น การฝึกฝนทักษะการเรียนรู้และการทำงานยุคดิจิทัลในอนาคต จึงเป็นสิ่งที่ควรปลูกฝังโดยเร็ว จะเห็นได้จากการเรียนการสอนในสถานการณ์โควิด -19 ที่สถานศึกษาทั่วประเทศจำเป็นต้องจำกัดพื้นที่การเรียนรู้ ปรับแผนการสอนรูปแบบใหม่ที่เข้าถึงผู้เรียน อีกทั้งผู้ปกครองทางบ้านต่างต้องปรับตัว ทั้งสิ่งอำนวยความสะดวก สัญญาณอินเทอร์เน็ตและอื่นๆ อย่างไรก็ดีค่ะ หากในอนาคตอันใกล้มีแพลตฟอร์มดิจิทัลที่สามารถสร้างห้องเรียนเสมือนจริง หรือ Classroom Reality ที่สามารถเชื่อมโยงผู้สอนและผู้เรียนในพื้นที่เดียวกันได้ แต่ยังคงระยะห่างที่ปลอดภัยนับเป็นมิติใหม่แห่งการเรียนการสอนไทยในยุคดิจิทัลที่แท้จริง ทางด้านดร.สุชัชวี สุวรรณสวัสดิ์ อธิการบดีสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังกล่าวว่า ที่ผ่านมาการจัดตั้งศูนย์ KMITL Interactive Digital Center ศูนย์วิจัยและการเรียนรู้ด้านเทคโนโลยีความจริงเสมือนและเสมือนจริง แบบครบวงจรแห่งแรกของไทย เพื่อรองรับการเปลี่ยนแปลงของเทคโนโลยีในโลกปัจจุบันได้อย่างก้าวกระโดด ตลอดจนสนับสนุนภาคธุรกิจและอุตสาหกรรม AR และ VR เพิ่มประสิทธิภาพการทำงาน พร้อมลดต้นทุนของการเตรียมความพร้อมของบุคลากรในองค์กร ทั้งนี้เมื่อศูนย์ KIDC ได้เปิดตัวอย่างเป็นทางการแล้ว จะปรากฏในแผนที่โลกในเครือพันธมิตรของ IDC ที่มีอยู่ทั่วโลกค่ะ สำหรับศูนย์ KIDC ศูนย์กลางการเรียนรู้และศึกษาวิจัยเครื่องมือสำหรับในการสื่อสารระหว่างมนุษย์และปัญญาประดิษฐ์อาทิ เทคโนโลยี AR VR รวมไปถึง XR ที่เอื้อต่อการประยุกต์ใช้ในหลากหลายกลุ่มธุรกิจและอุตสาหกรรมอาทิ ในอุตสาหกรรมทางการแพทย์ สามารถประยุกต์ใช้เทคโนโลยี AR ช่วยทันตแพทย์สแกนฟันของผู้ป่วย เพื่อพิมพ์ฟันปลอมได้อย่างรวดเร็วยิ่งขึ้น ทั้งนี้ค่ะศูนย์ดังกล่าวแบ่งพื้นที่ออกเป็น 3 โซนนะคะได้แก่โซนการเรียนรู้พื้นที่ที่เปิดให้กับผู้ที่สนใจเข้ามาลองเล่นและสัมผัสกับเทคโนโลยีในรูปแบบต่างๆโซนวิจัยและพัฒนาค่ะพื้นที่พร้อมให้บริการทางวิชาการรวมไปถึงการทำงานวิจัยที่เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยี AR และ VR โซน Academy การเรียนการสอนที่สามารถเปิดให้กับนักศึกษาและผู้ที่สนใจทั้งภายนอกและภายในสถาบันทั้งนี้สำหรับผู้ที่สนใจค่ะเข้าชมบรรยากาศศูนย์ดังกล่าวแบบไม่มีค่าใช้จ่ายได้ตั้งแต่วันที่ 1 มกราคม 2565 เป็นต้นไป ติดต่อผ่านทาง Facebook ที่ www.facebook.com/kmitl.idc ค่ะ